ครับสวัสดีครับพี่น้องผมมาแล้วมาแล้วรายการมวลขบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง เช้ามื้อนี้มหายศจะพาพี่น้อง มาเที่ยวชมศิลปวัฒนธรรมศูนย์การเรียนรู้ และกับโบราณสถานของวัดแจ้งนะครับ ซึ่งวัดแจ้งถือว่ามีโบราณสถานที่สำคัญ ที่มีมากกว่า100 ปีครับผม เป็นจังไดประวัติมีความเป็นมาเป็นจังไดไปกับมหายศพาเที่ยวเลยครับผมไปเลยครับ ครับพี่น้องผมมาแล้วมาแล้วรายการมวลครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเขาวัดฟังธรรมครับ เขามาศึกษาโบราณสถาน ของวัดที่สำคัญในเขตจังหวัดอุบลราชธานีครับ ในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีวัดเก่าแก่ต่างๆเยอะแยะมากมาย หนึ่งในหันก็คือวัดแจ้งครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นวัดที่มีสิมเก่าแก่ และก็เป็นที่ขึ้นชื่อของคนทั่วไปครับ พี่น้อง ประวัติความเป็นมาเป็นจังไดไปกับมหายศพาเที่ยวเลยครับ ประวัติวัดแจ้งสร้างเมื่อปี 2418 โดยเจ้าราชบุตรโนค่ำ บุตรโรบลครับหนึ่งในคณะอาญาศรีผู้ปกครองเมืองอุบลราชธานี ภายในวัดมีโบราณสถานคือสิมสร้างในปี 2455 โดยญาคูเพ่งเจ้าอาวาสลำดับที่ 6 ครับ ลักษณะของสถาปัตยกรรมเป็นสิมทรงพื้นถิ่นอีสานสร้างก่ออิฐถือปูนตั้งบนฐานเอวขัน ในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับพี่น้องผม ขนาด 3 ห้องด้านหน้าเป็นโถงระเบียงโครงสร้างอาคารใส่เสาและผนังรับน้ำหนัก หลังคาหนาจัวมุ่งกระเบื้องดินขอ ประดับ โง่รูปนาคมีปีกที่มีหงอนสะบัดปลายคดโค้งใบละกาและหางหงส์รูปนาคมีปีกคล้ายกับที่หอแจกวัดศรีอุบลรัตนารามครับพี่น้อง มีบันไดทางขึ้นตอนกลางด้านหน้าเล่าบันไดปั่นเป็นรูปจระเข้ ตรงกับบันไดทางขึ้นเป็นประตูทางเข้าสิมมี1ประตูผนังด้านข้าง มีหน้าต่างด้านละ3ช่อง ผนังด้านหลังก่อทึบ หน้าบันสลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงสร้างเอราวัณครับพี่น้อง ตามคตินิยมในศิลปะรัตนโกสินทร์ขนาบ ข้างด้วยสิงห์ นะครับ แผงและข้อสองไต่หน้าบันสลักเป็นรูปดอกไม้ทรงกลมเรียงกัน3ดอกนะครับนี่ สลายล่วงผึ่งสลักเป็นกอบัว2กอนาอุดปีกนก สลักไล่พันธุ์ปรึกษาแบบเล่าครับพี่น้อง และขั้นถ้วยเป็นไม้สลักรูปนาคมีปีกเช่นเดียวกับ หงส์นะครับและหางหงส์ภายในประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองทำจากทองเหลืองเอกลักษณ์ของวัดแจ้งคือ การเป็นวัดที่มีสิมพื้นถิ่นอีสานสร้างโดยผู้ปกครองเมืองอุบลราชธานีโดดเด่นด้วยงานไม้และแกะสลักฝีมือช่างทองถิ่นที่เน้นความเรียบง่ายและประโยชน์ในการใช้สอยในระยะกลางพุทธศตวรรษที่ 25 ครับนี่คือ ที่มาที่ไปของการสร้างวัดแจ้งและการสร้างวัดสิมไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องผมไปเบิ่งน้ำกันครับ มาแล้วครับพี่น้องมหายศพาเที่ยวพาพี่น้องมาสัมผัส กับศิลปะวัฒนธรรมครับนี่ ตอนเช้านะครับโดยสิมหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ซึ่งในช่วงเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นกะที่สะท้อนแสง นะครับสะท้อนแสงจากเกล็ดนะครับเกล็ดสีต่างๆ ที่ทางคณะศิลปะได้เฮ็ดสถานนะครับ สร้างขึ้นมางดงามครับพี่น้องผมงดงามครับ นี่ ทางขึ้นนะครับสร้างเมื่อปี 2454 55 ครับพี่น้อง 5455 2454 2455 นะครับ100 กว่าปีครับพี่น้องผมนี่นะครับทางขึ้น นี่ใบละกา นะครับกออิฐถือปูน นะครับ มีรูปสิงห์มีสร้างเอราวัณครับพี่น้องผมนะครับช่อฟ้าใบละกาแบบสวยงามครับนี่ แบบสวยงามเลยถือว่าเป็น สถาปัตยกรรมนะครับแบบผสมผสาน อีสานนะครับนี่นะครับ หน้าประตูหน้าต่างนะครับมีบันมีลวดลายทรงนะครับเป็นทรงเอวขันครับพี่น้องนี่100 กว่าปีนะครับนี่ถือว่าเป็นสิม ที่ทรงคุณค่าที่มีความงดงามในโตครับ มีบานหน้าต่าง บานหน้าต่างนะครับ3บานก็ถือว่าเป็นสิมที่กว้างอยู่พอสมควรครับ สิมที่สำคัญของอุบลราชธานีก็มีสิมวัดแจ้งนะครับ สิมวัดแจ้งสิมวัดนาควายสิมวัดบ้านตำแยนี่เก่าๆ ต่างๆเยอะแยะมากมายครับพี่น้องผม เยอะแยะมากมายนี่คือด้านทิศตะวันตกนะครับด้านหลัง ของสิมนี่ โอ้แต่เก่าแต่แก่ครับพี่น้องผมนี่ หลักฐานต่างๆที่สลักพระพุทธรูปด้วยหินศิลา นะครับนี่ ก็ มีการสร้างนะครับ เป็นสัญลักษณ์ไว้เป็นสัญลักษณ์นะครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องผมนี่คือสิมวัดแจ้งครับพี่น้อง พิกัดอยู่วัดแจ้งตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่าเป็นการนำเสนอนะครับ แหล่งการเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์นะครับต่างๆนี่คือเขตสีมาครับ นะครับเดี๋ยวนี้ก็พัฒนามาเป็นพระอุโบสถแต่ก่อนเรียกว่าสิมก็สามารถที่จะใช้ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาเรื่องของการทำสังฆกรรมครับพี่น้อง ของการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์นะครับ แต่เสมอเพิ่นมีโบสถ์เพิ่นก็ใช้โบสถ์แต่ถ้าไม่มีโบสถ์ ก็ใช้สิมนะครับเป็นสถานที่ นะครับในการประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการสังฆกรรม ต่างๆครับโอ้ยนี่ สวยงามครับพี่น้องผม เบิ่งนำกันครับพี่น้องผมขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ ติดตามรับชมนะครับ ในรายการมหายศพาเที่ยวครับนำเสนอวิวทิวทัศน์วัดวาอารามศิลปะวัฒนธรรมมื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องมาเบิ่งสิมซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม ที่สำคัญเป็นโบราณสถานที่สำคัญนะครับของอุบลราชธานีพิกัดอยู่วัดแจ้งครับพี่น้องผมนี่ เสาก็สมัยแต่100 กว่าปีที่ผ่านมาครับนี่ขึ้นไปเบิ่งนำกันครับแต่ว่าบ่สามารถจะเข้าไปข้างในได้ครับพี่น้องก็ขออนุญาตถ่ายภายนอกนะครับถ่ายภายนอกของบริเวณสิมของ วัดแจ้งนะครับผมพิกัดอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ ยังคงความเป็น สิ่งที่สำคัญ ถือว่าเป็นมรดกที่สำคัญที่ล้ำค่าของบรรพบุรุษที่ได้สร้างไว้ นะครับจากความเชื่อในทางพุทธศาสนานะครับในการประกอบพิธีกรรมต่างๆของพระภิกษุของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาครับพี่น้อง นี่ ในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นสิมที่ถือว่าเป็นต้นแบบของจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ รูปต่างๆนะครับหน้าบันไดขึ้นมานะครับเพื่อแสดง นะครับ สัญลักษณ์นะครับในการที่จะศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาครับพี่น้อง นี่คือบริเวณรายล้อมของวัดแจ้งครับพี่น้องผมนี่คือบริเวณ ของวัดแจ้งพิกัดอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ จังหวัดอุบลราชธานี ถือว่าเป็น สิมที่สวยงดงามครับพี่น้องผมนี่ นะครับมหายศจะให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ที่มาที่ไปประวัติย่อๆกะ ดังที่มหายศนำเสนอในช่วงแรกนะครับว่าประวัติความเป็นมานะครับถือว่าเป็นสิมที่เจ้าเมืองนะครับเจ้าเมืองของอุบลราชธานี เป็นคนสร้าง ขึ้นนะครับ แล้วก็ย่าคู่นะครับเป็นเจ้าวาดลำดับที่6ของวัดแจ้งกะได้สร้างขึ้นก็ถือว่าประวัติที่มาที่ไปของวัดแจ้งนะครับ ตั้งขึ้นบ่ต่ำกว่า100กว่าปีครับ2454 2455นะครับ นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งในโบราณสถาน ที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีสวยงามครับพี่น้อง นี่ การลงการแกะสลักด้วยไม้ต่างๆใบละกาหางหงส์หนาจัวหนาบันนะครับ แล้วก็ลงด้วยเกล็ด สีต่างๆแวววาวนะครับ งดงามนะครับถือแสงแดดแสงพระอาทิตย์นะครับกะสะท้อนแสงเป็นสีสันสีฟ้าลวดลายสีเขียวสีเหลืองน่าเลื่อมใสศรัทธาครับพี่น้องผมนี่ น่าเลื่อมใสศรัทธา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์มหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของมหายศพาเที่ยวคลิปนี้มหายศขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ